เด็กน้อยบ้านนอก
ทำอะไรล่ะแม่เปิดคลิปแล้ว ทำอะไรพูดด้วย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำปลาฉลามน้อยย่างกัน สั่งครับ นี่ครับ
โอ้ไปได้มาจากไหนครับเนี่ย
ไปตกปลามาครับที่ราชบุรีครับ
อ๋อ
น้องๆคนไหนนะครับชอบปลาพวกนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
วันนี้พี่ภูผาจะโชว์ทำอะไรครับ
ปลาฉลาม ย่างหั่นกิน
ทำเลยครับ
คุณหมอถ้าตายจริงๆนะครับมันอันตรายมากเลยนะครับ ต้องอยู่แต่ของการ บอกผู้ปกครองด้วยนะครับ ตัดฟัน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 ด้วยนะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะย่างครับ
ตัดฟันมันออกก่อนนะครับ
เราสามารถใช้มีดจริงเล่นได้ไหมครับ
ไม่ได้นะครับต้องใช้มีดเด็กนะครับนี่นะครับ
ครับ
ถ้ามีดเด็กไม่บาดนะครับ ก็ เอามาถูได้นะครับ
ไปย่างได้แล้วครับ
ตามมาครับน้องๆนี่เปิดไฟแล้วนะครับ
โอ้โห เตาร้อนแล้วนะครับ ใช้เวลานานไหมครับ
เดี๋ยวมาย่างอีก มาเอาอีกตัวก่อนนะครับน้องๆนี่ครับ ติดกันเลย
อันนั้นอะไรอะครับ
เขาจะตามหัวคนนะครับน้องๆ
เนื้อมันเป็นยังไงครับ
เนื้อมันจะมีตุ่มลอยๆขาวๆครับ
กินแล้วจะติดฟันไหมครับ
ไม่ติดแน่นะครับ กินแล้วจะมีประโยชน์นะครับ
ประโยชน์ต่ออะไรครับ
ร่างกายนะครับ มันต้องหั่นตรงๆนะครับเนี่ย
ไหม้แล้วมั้งครับปลาที่เตาอะครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้คนนั้นครับตรงนั้นขยับไปอีกหน่อยนะครับ ตรงนี้แหละครับตรงนี้ครับ ขยับมาอีกหน่อยตรงก็
ตากล้องก็เริ่มจะมึนๆแล้วนะครับให้ขยับบ่อยจัด มันใช้เวลานานเกินไปไหมครับลูก
แบบนี้ ไม่ใช่ลูก
เขาเรียกว่าอะไรครับ
พี่
พี่ภูผาโอเค พอแล้วมั้งครับพี่ภูผา
เอาไปย่าง
เอาไปย่างเหรอลูกย่างมั้ง <laughs> ย่างมั้งครับ
ถูกแล้วครับ
สุกแล้วก็กินเลยครับ
เก็บไว้ก่อนนะครับน้องๆเพราะว่ามีน้ำจิ้มกับข้าวด้วยนะครับน้องๆ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องๆน้องๆครับ
บ๊ายบายน้องๆหน่อยบ๊ายบายน้องๆหน่อย
ยังไม่ล่ะ
อ้าวยังไม่ลาอีกเหรอ
ต้องทำเยอะๆก่อน นี่นะครับ ปลานี้นะครับ
ทำอะไรบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยสิครับว่าทำอะไรอยู่ พี่ภูผาจะทำอะไรต่อไปเนี่ย
ผมนะครับ จะมาทำตัวนี้อีกต่อนะครับ
อันนี้ก็จะทำ อะไรกินครับ
อันนี้ก็จะมาแกงหอยนะครับ
อ่ะมันเป็นปลาไม่ใช่เหรอลูกเอามาแกงหอยได้ไงอะลูก
ไม่ใช่ลูกพี่
อ๋อพี่ภูผา เรียกผิดตลอดเลยครับขอโทษพี่ภูผาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คือตากล้องเริ่มเมื่อยแล้วครับทำนานเกิน
เนี่ย
เสียเวลานานแล้วครับพี่ภูผาครับ
ต่อไปก็ปูหนีบนะครับปูหนีบ
ระวังปูหนีบอีปินะครับ
อันนี้ปูตามนะครับ จับมาจากที่โคน แต่ว่าบินได้นะครับบิน แบบนี้ครับ
สับนิ้วตัวเองเหรอครับ
ล้อเล่นนะน้องๆ
มีล้อเล่นนะน้องๆด้วย สุกแล้วมั้งพี่ภูผา พี่ภูผาจะจบคลิปได้ยังครับ
ยังนะครับ
นานมากเลยครับ เรารีเพย์กันหน่อยไหม
นี่นะครับตัวนี้ ไม่ดุเท่าไหร่นะครับมันจะไม่หนีนะครับ มันแบบว่า
มันคือ
กุ้งวิเศษ
อืม
หั่นปลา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  อันเนี้ย จะเอามาใส่ต้มยำมันไม่ใช่ปลา ตัวนี้ครับเอามาเลี้ยงนะครับ นี่ ตัวสุดท้ายนะคะ
โอ้ยกินเต่าด้วยเหรอ
อันนี้ มันไม่ใช่ปลานะครับอันนี้จะเอามาใส่ต้มยำ
โอ้
อันนี้ก็จะเอามาแกงหอย
อือหือ แล้วจะกินหมดเหรอครับทำเยอะขนาดนี้
วันนี้น่ารักเอาไปปล่อย น่ารักนะครับน้องๆ
เราแสดงว่าพี่ภูผาจะจบคลิปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไม่ใช่ ตอนนี้เราก็ต้องลาไปก่อนจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามภูผาด้วยครับ
บายบาย
อ้าวพี่ภูผาหายไปแล้ว หลอกเล่น